นี่นี่ของแท้ของแท้นี่ของแท้
โอ้ หอบเลยพี่น้องเอ้ย
ของแท้
โอ้โหพี่โตสุดยอดเลยว่ะ โอ้ แน่นอนจริงว่ะ เออ
เออนี่เอวอยู่แหละ
เออ เออได้ได้ได้งั้นก็ได้เว้ย โอ้แน่นอนจริงว่ะไม่มีตก เยี่ยมเลยว่ะ เออ
อาจารย์อาจารย์นี่เป็นทุกอย่างอาจารย์
สุดยอดเลย
อ่า
โอ้โหไม่มีตกอ่ะ
อาจารย์นี่เล่นเป็นทุกอย่าง
โอ้หอบเลยว่ะ ลงมามีทาเลย
เมียเขาเป็นปะเนี่ย
อะ
เล่นเมียเขาเป็นไหม
เราหยุดแล้ว
<laughs> เราหยุดแล้ว <laughs> มันถูกใจหมาเลย
ว่าหยุดหรอกเสียแล้วว่าหยุด
หยุด หยุดแล้วใช่ไหม
ครับ
หยุดแล้วใช่ไหมเมื่อวานก่อนยังเห็นอยู่ซอยนู้นเลย
หยุดแล้วเห็นไฟไอ้รถผัวเข้ามาเลยหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง
หยุดหยุดสักพักใช่ไหม
ได้
โอ้ยตายตายอาจารย์อยู่นี่แน่นอนจริง
โตไปซอยสิบเอ็ดผมไปไอ้ รางลิ้นจี่นะเมื่อวานเนี้ย
นี่ครับ
ฝรั่งพูดไทยได้กดมิเตอร์ให้สี่ร้อยห้าสิบ
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับใส่ใจสุขภาพครับเพื่อนๆใส่ใจสุขภาพครับ
หกเลยเหรอ
ดูครับดูอาจารย์ผมครับสุดยอดอาจารย์ผม
เจี๊ยบเลย
คนนี้สุดยอดของแท้ครับของแท้คนนี้